หนึ่งสองสามไป โอ้ใครไปไกลกว่ากันไปดู ให้เอาไลออนค้างต้นไม้เอามาขว้างพร้อมกันเอาใหม่เอาใหม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับพวกเรามีเพื่อนใหม่ครับมาเล่นกับพวกเราอีกหนึ่งคนแล้วนั่นก็คือ
พี่เฟส
พี่เฟสครับอ่าพี่เฟสแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพีรพัฒน์ทองชื่อจิตครับ ชื่อเล่นชื่อเฟสครับ
ครับผมพี่เฟสนะครับชื่อจริงชื่อพีรพัฒน์ทองชื่นจิตนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้จะมาเล่นกับเราด้วย ในคลิปนี้นะครับพวกเรามาเล่นอะไรกันครับเนี่ย
เครื่องบิน
เครื่องบินครับ
อันนี้เป็นเครื่องบินกระดาษนะครับเอามาประกอบเองพอโอเล่ซื้อยกแผงมาเลยครับเอามาจัดการเล่นกันครับเล่นหลายๆคนสนุกดีครับ เอามาแกะกันเลยดีกว่าครับอ้าวเรามาลองบินกันดีกว่า
อิบอ่า
ประกอบเสร็จกันแล้วครับเด็กๆโอ้โหแต่ละลำครับสวยงามมาก อ้าวเดี๋ยวมาขอพ่อดูก่อนครับขอพ่อดูทีละลำอ่าของทิกเกอร์ก่อนครับโอ้ทิกเกอร์เป็นเครื่องบินรบแล้วครับเนี่ยเท่มากเลย Air Force ด้วยโอ้โห เป็นปากปลาฉลามด้วยโหดร้ายโหดร้ายอ่าของไลออน นี่ของไลออนเป็น เหมือนของกัปตันอเมริกาเลยมีดาวด้วย
เหมือนหนูเลย
ใช่เหมือนทิกเกอร์คล้ายๆกันอ่า
เมื่อวานหนูยิงตก
นี่นี่ของพี่กายของพี่กายกับทิกเกอร์คล้ายๆกันนี่นี่
ปากเหมือน
ประกบกันเลยอ่าปากเหมือนกันเลย แล้วก็ของพี่ใหม่ครับ นี่
โอ้โหสีเทา
เรียน
พี่ใหม่กับไลออนคล้ายๆกันครับทรงเหมือนกันเลยอ่านี่นี่ดูเทียบกันเทียบกันพี่ใหม่กับไลออน
มีบะมีดาวด้วย
มีดาวเหมือนกันเลยอ่าไป
ดาวเหมือน
อ่าแล้วก็ของพี่เฟิร์ส
เหมือนกับของพี่ใหม่
กับเหมือนกับของพี่ใหม่ครับแล้วลีโอก็คล้ายๆกันครับอ่าโอเคตอนนี้พร้อมบินกันหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
มาเลยไปบินกันดีกว่าครับ อ้าวเดี๋ยวบินพร้อมกันเลยนะครับ นับหนึ่งสองสามไป โอ้โห
บินตก
เอาเร็วเร็วเร็วลมมาแล้วครับลมมาแล้วลมมาแล้ว ต้องขว้างตามลมครับอ้อนไปโอ้
โอ้ โอ้
โอ้
โอ้บ้า
หนึ่งสองสามไป โอ้ใครไปไกลกว่ากันไปดู ให้เอาไลออนค้างต้นไม้เอามาขว้างพร้อมกันเอาใหม่เอาใหม่ อ่ะตอนนี้นะครับจะมาบินกันทีละคนครับอ่ะเริ่มจากทิกเกอร์ก่อนครับเล็กไปโตเกอร์พร้อมไหม พร้อมแล้วบิน โอ้โหล่วงตรงนี้เองอ่าต่อไปไลออนไลออน จับดีๆหนึ่งสองสาม โอ้โห ต้องรู้รู้วิธีขว้างเลยนะครับอ่าต่อไปพี่กายพี่กายครับ โอ้พี่ไกพี่กายไปไกลหน่อยครับ ดูลีโอครับ โอ้ยลีโอล่อนนานครับ อ่าอ่าทิกเกอร์ทิกเกอร์เอาต่อต่อ อ้าวพี่เฟสครับพี่เฟส โอ้ล่อนเกือบกลับมาหาตัวเองแล้วครับ พยายามล่อนให้ให้เครื่องบินล่อนกลับมาหาตัวเอง สนุกดีครับเด็กๆเครื่องบินอันนี้นะครับ ต้องรู้รู้ ต้องรู้ถ้าเรารู้วิธีการขว้างนะครับจะเล่นสนุกมากเพราะว่าเครื่องบินลำนี้จะบินโค้งกลับมาหาตัวเราเองอัตโนมัติเลย ตอนนี้นะครับพี่เฟสจะทำการทดสอบครับการบินอ่าตอนนี้มาอยู่ตรงพื้นปูนแล้วครับอ่าพี่เฟสพร้อมไหม พร้อมครับอ้าวนับหนึ่งสองสามไป โอ้กล้องจับไม่ทันเลยครับบินโค้งกลับมาเลยครับ อ่าขออีกทีขออีกทีครับ โอ้เริ่มเริ่มกลับแล้วครับเริ่มควบคุมทิศทางได้ ของเล่นอันนี้นะครับถือว่าดีมากเพราะว่าต้องใช้จินตนาการนะครับแล้วก็ต้องรู้จัก ทิศทางของลมนะครับเพราะว่าแล้วก็เราก็จะต้องมาวัด ถ่วงต้องมาถ่วงที่ ตัวทุ่นด้านหน้านี้ครับขยับทุ่นแล้วก็ปรับระยะเอาให้มันก้มเงยขนาดไหนต้อง ใช้ ประสบการณ์ในการบินนะครับเพราะว่าเล่นเล่นไปปุ๊บจะรู้ครับอ่าเดี๋ยวพี่เฟสจะทดสอบอีกรอบหนึ่งครับคอยดูพี่เฟสเล่นนะครับ อ่าพร้อมแล้วบินเลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเด็กๆพวกเราคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าพวกเราจะหาอะไรมาเล่นสนุกสนุกแบบนี้อีกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับโดยการถูกใจและกดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย